พานที่ใช้แก่สัตว์เช่น
กล้วยพะโล้เครือนี่ครับเครือผมไง นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็น
ม้ามันพยศอยู่พอจะไปขี่ก็บอกยังขี่ไม่ได้พอเชื่อมเสร็จปั๊บ
นะบางคนมาตัดนะครับ อาจจะหล่น นะครับ ลงไปขี้ดินนะครับ
โส นิพุโต
อาจจะต้นหน่วยซ้ำหน่วยหยังได้นะครับ
ม้าตัวนี้นิพพานแล้วขี่ได้แล้ว
วิธีตัดกล้วยนะครับวิธีตัดกล้วย ง่ายๆนะครับ
นิพพานคนนิพพานสัตว์
ให้เฮา ถ้าสมมุติว่ากล้วยอย่างอื่นคือกันครับ
ทีนี้ นิพพานสิ่งของ
ถ้าเครือสูงๆนะให้เฮาวัดนะครับ
เช่น
ความสูงของกล้วยเบิ้งนะครับจากเครือลงมานี่ครับนี่
แม่ กำลังทำข้าวต้มข้าวยาคูอยู่ลูกคลานเข้ามาแม่ห้ามบอกยังกินไม่ได้
นะครับสมมุติว่า ขึ้นไปนะครับ มีประมาณ
ข้าวต้มยังไม่นิพพาน
แบ่งแบ่งเป็นแบ่งเป็นจักสี่ส่วนนะครับแบ่งเป็นจักสี่ส่วน
แม่ก็เอามาปากเป่าพอเป่าเสร็จเรียบร้อยปั๊บกวักมือลูกเข้ามาได้แล้ว
ให้เฮาตัดนะครับ บ่องเฮาตัดถึงนี่
ยาคุ
ให้สูงจากพื้นขึ้นไปนะครับ
นิพพายาติ
มากก็ครึ่งหนึ่งนะครับมากก็ครึ่งหนึ่ง
ตอนนี้ ข้าวต้ม นิพพานแล้วข้าวต้มนิพพานแล้ว
นะครับสมมุติว่ามีอยู่สามเมตร ตัดอยู่เมตรห้าสิบหรือเมตรหกสิบไปเรื่อยนะครับ
นิพพานสังคมสุดท้าย
ฟันนะครับ
สีเลนะสุขติยันติ
อันที่ที่นี่ตัด เห็นบ่พี่น้องครับ แต่ว่าบกกระแทกนะครับบกกระแทกพื้น แต่ที่ลงมาหอดนี่พอดีเขาบ่ต้องไป ตัดแล้วไปหับอยู่สูงเอายากนะครับเฮ็ดแบบนี้
เดี๋ยวไปแล้วจะไปหมด
ให้มันค่อยๆอย่าตัดให้มันขาดให้มันเอ็นปุ๊บลงมามันติค่อยรับน้ำหนักของมันเอง
ก็แล้วแต่ว่าจะเอานิพพานใน
นะครับลงมาแล้วเขาก็ค่อยตัดใบออกนะครับ
ด้านไหน แต่ว่าคำว่านิพพานมันแปลได้หลายอย่างแต่โดยไม่มีปัญหา
ตัดใบ นะครับ พอมันห่อซ้ำนี้แล้ว เขาก็ค่อย
เรารู้เป็นเพียงแค่เรื่องที่จะทำยังไงจึงจะไม่ทุกข์ในปัจจุบันตรงนี้
ตัดครับ ได้ กล้วยมากครับใกล้จะสุกแล้วครับพี่น้องครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับ
อืมโอเค โอเค
กล้วยพะโล้ครับ
มันเรื่องจริง